ตอนนี้เราอยู่เขาใหญ่กันนะ อันนี้เตะปุ๊บกะหรี่ปั๊บผู้ชายคนนั้นน่ารักนะเนี่ยฉันอยากรู้จักเขา
ฉันถามเธอตรงๆนะ ใช่หรือเปล่า
ผู้หญิงมีงูใช่เปล่าให้อาหารฉันหน่อยฉันหิวนั่งหิวให้อาหารนางหน่อย
Hello everyone, welcome to our channel. Thanks for watching.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เฟเฟ่แล้วก็แม่หมีพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่ Starlight Alpaca Farm นะคะ
ใช่ค่ะ เป็น farm and resort นะคะ เป็นสถานที่ที่นี่มีสถานที่ที่เป็นสถานที่จัดเลี้ยงงานแต่งงานงานสัมมนาที่ตรงนี้ไกลไหมจากซิดนีย์เมื่อกี้เราขับรถมาเท่าไหร่
ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
2 ชั่วโมงครึ่ง ตอนแรกฝนจะตกแต่ไม่ตกมาถึงปุ๊บแดดออกเลยเนี่ยคนดีอย่าง
เพราะฉันสั่งฝนหยุด
อ๋อ อันนี้แม่ใช่ มากับแม่สิตางชุด
หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
ตอนสัก5-6 ขวบอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบแถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกลิ้งเราบอกว่าหยุด
เดินไปดูมันหยุด อะไรหยุด ส้มหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาน้องน้องอยู่ทางนู้นค่ะ เอ้าทำไมไม่มีมาหาหล่อนสักตัวนึงล่ะ
อยากอยู่นี่แต่ไม่มองฉันเลย
เออไม่มา Yeah, she's so cute.
Finally.
Yeah, finally she is thing from you. จับน้องหน่อย เอ๊หนูถุยน้ำลายเป็นไหมลูก หนูถุยน้ำลายใส่นางหน่อยสิ นี่แม่สีตางนะลูก อุ้ยขนนุ่มจังเลยเหมือนขนแกะเลยนะอันนี้ขี้อะไรทำไมก้อนใหญ่ขนาดนั้น อันนี้อื้อของน้องนะคะ อื้อของน้องจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด รู้สึกยังไงบ้างคะมาที่นี่ อะไรล่ะ
กินเองดีกว่าค่ะ
โอ้ป้อนกันเอง เรามาป้อนกันเองแล้วมาถ่ายรูปกันเองไหมเออโอเค
ได้เลยค่ะเอากิน
นี่แม่สีตางเขาชอบกินค่ะ ให้แม่สีตางเนี่ย <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะกว่าตัวอัลพาก้าอีกค่ะ ดูสิ ตอนนี้คือคนเข้ามาเป็นร้อยอัลพาก้ามีแค่10จากที่ในเว็บไซต์บอกว่ามี 200 ตอนนี้คนนะคะ200ค่ะ ไม่ใช่อัลพาก้านะคะ อุ๊ยผู้ชายคนนั้นน่ารักนะเนี่ย ฉันอยากรู้จักเขาลองไปดีให้หน่อยสิคืนนี้คือการนั่งรอน้องนะคะ ดูซิว่าน้องจะสนใจไหมใช่ไหม น้องไม่สนใจอ่ะ
ไม่มีใครเข้ามา
ไม่มีเลย น้องก็ไม่มา ผู้ชายก็ไม่มาเอาแล้ว <laughs> Come to me. Come on. นี่มารุมกันเร็วแล้ว อ๋ออันนี้สวยได้ อันนี้ได้เลย หนูมาลูก จับตูดนางก็ได้มาขอจับตูดหน่อยอู้
ตดใส่เลยลูก
ไม่เข้าเลย
ปาร์ตี้
หนูถ่ายถุยน้ำลายแล้วลูกหนูถุยน้ำลายใส่แม่คนนั้นหน่อยเสื้อลายคนนั้นน่ะ เอา <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวมันถุยน้ำลายใส่อ่ะ แม่ซีตังสั่งน้องอยู่หน่อยสิ
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
น้องคงอิ่มแล้วค่ะเพราะว่าคนแวะเวียนเข้ามาแล้วตอนนี้เรามาถึงกันประมาณบ่าย 2นะ คือน้องเลยเวลากินข้าวเที่ยงไปแล้วไง ตอนนี้เป็นอะไร tea time tea time ต้องรอถึงบ่าย 3บ่าย 4เนี่ยนางกินให้หล่อนนี่ก็หล่อนว่าบุญหัวขนาดไหนแล้วเนี่ยดูสิ ดูสิ หล่อนลองกอดนางสิ
นางไม่พ่นน้ำลายใส่ฉันอยู่
กอดสิ ไปต่อที่ไหนดีคะ
เราจะเดินเลี้ยวด้านขวาไปนะคะ มันจะมี
มีอะไร
แม่แกะและลูกๆของแม่แกะ
ไอ้แม่หมีหล่อนเล่าให้ฟังหน่อยสิทำไมไม่ได้กินข้าวฟรีที่บ้านผู้ชายไปถึงบ้านแล้วทำไม
ตอนแรกผู้ชาย direct message มาใน IG
อ๋อ
แต่ผู้ชายเจอใน Tinder นะ ตอนแรกอ่ะก็มา
อ่าอืม
follow IG แล้วก็ DM ใน
อ่า
IG
อืม
ก็นัดเจอกันผู้ชายก็เดินมารับผู้ชายก็เอาไวน์มาให้จิบ
ค่ะ โอ้ได้จิบไวน์แล้วนะ
ใช่ก็จิบไวน์ไปหนึ่งซิปนะคะ
อืมเออ
แล้วอยู่ผู้ชายก็ถามว่าฉันถามเธอตรงๆนะ
อืม
เธอเป็น ใช่หรือเปล่า
เธอเป็น
ผู้หญิงมีงูใช่หรือเปล่า
เธอเป็นผู้หญิงมีงูใช่เปล่าแม่หมีก็ต้องภูมิใจแล้วตอบว่า
ฉันก็ต้องตอบว่าใช่ก็ฉัน
ใช่
ผู้ชายก็ดูกระอักกระอ่วนใจ
<laughs> อืม
เราก็แบบ ไม่เป็นไร it's okay I can go home ก็เลยกลับบ้าน
ผู้ชายก็ไม่ได้รั้งเลย
ผู้ชายก็ไม่ล้าง
โอ้ยสงสารแม่หมีสงสารชีวิตแม่หมีจังเลยอะค่ะ
ข้าวก็ไม่ได้กินอุตส่าห์
ฟาร์มนี้มีอะไรคะแม่หมี
ตรงนี้มีแพะค่ะ
มีแพะ <laughs> เรียกยังไงนะแพะ โอ้นี่ไงมาแล้ว <laughs> เขาเห็นว่าเป็นแม่ น้องมาแล้ว
น้องมา
เอาอาหารป้อนน้องหน่อยสิ ฮัลโหลบอยน้องวิ่งมาหาเลยอ่ะเอาเร็วรีบไปให้น้อง คือเขาดีเนาะเขาแบ่งเป็นทรงเป็นโซนอะไรเงี้ยเพราะว่าสัตว์มันจะไม่อยู่ที่เดิมซ้ำๆอะไรเงี้ยได้เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ
มันก็ต้องเปลี่ยนไง
ดีอะทำอย่างเงี้ยแล้วที่นี่นะคะเขาก็มีที่เล่นสำหรับเด็กอะไรเงี้ยระวังเด็กเขาดีเขาทำการจัดการได้ดีการท่องเที่ยวที่นี่ของเขานะคะเนี่ยมีป้ายมีเป้ยอะไรชัดเจน ที่นี่มันก็มีอาหารเนี่ยบรรยากาศเขาได้อะดูสินั่งกลุ่มๆเงี้ยถ้าไม่ติดที่ว่าจะต้องขับรถกลับซิดนีย์นะต้องแวะแน่เลยนะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะใช้เวลาที่นี่แป๊บนึงแล้วหลังจากนั้นก็คงกลับซิดนีย์เพราะว่าต้องขับรถกลับอีก2 ชั่วโมงครึ่งมันใช้ตอนนี้อยู่ด้านในพิพิธภัณฑ์ค่ะพิพิธภัณฑ์ไวน์ของ Margan Winery นะคะสถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนใช้เป็นโรงบ่มแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็จะมีถังโอ๊กเรียงรายอยู่ด้านหลังแล้วก็ขวดนะคะขวดเก่าๆที่เขาเคยใช้งานอยู่ก็อยู่ฝั่งด้านโน้นนะคะ ก็โอเคเข้ามาดูจะได้เห็นประวัติของเขาว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะก็มาแวะถ่ายรูปสำหรับใครที่มาเที่ยวที่อัลปาก้าฟาร์มนะก็แวะมาที่นี่ได้ นี่ไวน์เลยค่ะเนี่ย
เป็น dessert wine นะคะ มีความหวาน อร่อยมาก
ว่าให้คนถือผิดแล้วว่าถ้างั้นมีความหวานเนี่ยชื่อแบรนด์อะไรดูสิ
มากัน
มากัน มากันเหรอ มากันมากันอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้ผลิตปีไหน
Estate 2017
ก็ไม่ได้นานมากแต่ก็โอเคอยู่นะ
3 ปี
โอเคค่ะทริปวันนี้ไปเที่ยวฟาร์มอัลปาก้านะคะแล้วก็มาแวะที่
มาแก้มนะคะ
Margan Winery เป็นยังไงบ้างแม่หมี
ติดใจ dessert wine ค่ะ อร่อย
ได้อยู่
อร่อย
เอาแล้วน้องอะไม่ติดใจน้องเลยเหรอ
ไม่ค่อยประทับใจน้องน้อยมาก
นั่นแหละคือเราเข้าใจว่าจะมีน้องเยอะนะเพราะว่าในเว็บไซต์มีบอกว่าประมาณ200กว่าตัวแต่พอดีคนให้ข้อมูลเขาบอกว่าจะต้องเข้าไปพักที่ของเขาแล้วก็เจอแบบที่มีน้องเยอะๆมาวิ่งเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นทริปหน้าละกันค่อยมาพัก
กลายเป็นน้อง10ตัวนักท่องเที่ยว200
นักท่องเที่ยว200จริงๆนะโอเคสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตุ๊ดต่างแดนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวทริปหน้าแม่หมีพาไปเที่ยวอีก สำหรับวันนี้พอเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะบาย